ว้าว เอาอีกแล้วธรรมชาติวิทยานี่ ไม่ได้นัดหมายกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะแต่มันก็ต้องเจอกันจนได้นะครับไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะจะเดินทางเหนือถึงใต้ใต้ถึงเหนือออกถึงตกตกถึงออกโอ้ยมาถึงที่นี้ครับน้ำพุ น้ำร้อน สันกำแพง เห็นไหมครับ น่ มาถึงที่นี่แล้วนะฮะก็มาเจอเจอตัวจริงเสียงจริงคุณลุงสมควรเป็นผู้ที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับน้ำพุร้อน กำแพงสันกำแพง ครับขอเริ่มต้นว่าเอ๊ะมันพุ่งปืดปาดออกมาเนี่ย มันมีสองรูเนาะ
ครับ
ไอ้รูไหนที่เป็นของจริงของเทียม
อ่าเป็นของจริงทั้งหมดเลย
เออ
เพียงแต่เราเจาะลงไป
อ๋อ
ครับแต่เดิมอ่ะก็คือมันลำเป็นลำธารทั้งหมดลำธารล้อมรอบของน้ำพุร้อนสันกำแพงก็คือ มันเป็นรอยขึ้นมาตามรอยแตกของหิน
อ๋อ
มันจะเดือดเดือดเดือด
ครับครับปืดปืดปัดปัด
พุ่งไม่เพื่อครับเดือดเดือดเหมือนกับเราต้มน้ำเออ
นู่นบ้างมากบ้างน้อยบ้าง
น้อยบ้างทั่วบริเวณทั้งหมด
อ๋อ
อ่าปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ครับ
ช่วงที่ว่าน้ำมันขาดแคลนรัฐบาลอยากให้สำรวจ
อ่า
เพื่อมาผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับครับ
ครับก็เข้ามาสำรวจที่นี่
อ่าฮะ ในวันเวลานั้นนะฮะ พี่สมควรอยู่ที่นี่ไหมครับ
ตอนนั้นผมยังไม่อยู่
โอ้
แต่ผมก็คนพื้นเพสันกำแพง ก็เข้ามาเที่ยวค่ะสันกำแพงโดยตรงเข้ามาเที่ยว
โดยตรงเลย ก็รู้เห็นตั้งแต่หญ้าต้นแรกที่มันเกิดขึ้นมาเนาะโอเคครับเชิญ
ครับ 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 ก็เจาะเจาะลงไป เจาะได้ปีสองพันสิบห้าจนปีสองพันยี่สิบหก
ครับ
ก็ได้น้ำร้อนเขาสำรวจบริเวณเนี่ย ทั้งหมดเลย
ครับ
สิบยี่สิบกว่าบ่อ
ว้าวเป็นพื้นที่กว้างขวางเพียงใดฮะยี่สิบกว่า
ครับเจ็ดเจ็ดสิบห้าไร่
เจ็ดสิบห้าไร่นาทีนี้อยู่ในความควบคุมของหน่วยงานใดครับ
อยู่ ตอนนี้อยู่ในโครงการพระราชดำริ
ตรงนี้นะอืม
ที่ครับที่ มีกรมพัฒนาสังคมดูแลอยู่ เพราะว่าพื้นที่ตำบลบ้านสากรทั้งหมดอยู่ในโครงการพระราชดำริ
อ๋อ
ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า
กระทรวง
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ครับ
อ๋อโอเครับทราบตรงนี้ผมยังมองไปเป็น
ครับครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่จะไปอยู่ใน หน่วยงานของรปชอ่ะ
โอ้พัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชน
เมื่อก่อนนะฮะพัฒนาเออฮะ
ครับ
ของรปชแล้วก็รปชยุบลงก็กลายเป็นกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โอเคเอาละ
มีท่านองค์มนตรีเป็นประธานบริหาร
ทุกวันนี้
ครับทุกวันนี้
อืม
ก็ สำรวจแล้ว แต่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้
อืมถ้าจะผลิต
ถ้าผลิตแต่ต้นทุนยังแพงอยู่
โอ้
ก็ตอนนี้ก็ผลิตที่ฝางเนาะ
เอาเป็นหลัก
เออเป็นหลังที่ฝางก็ทดลอง
ครับครับ
เลยก็ท่านก็เลยระงับโครงการไว้
อืม
โครงการก็ อ่าก็วัดว่าเอามาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ซะ
ครับแล้วก็น้ำแร่มีประโยชน์มันมีพวก
อืม เออ
กำมะถัน
ครับผม
อ่าฟลูออไรด์
อืม อืม
แคลเซียม
อืมอืม
ครับ
ทีนี้
ซัลเฟอร์เนี่ยพวกซัลเฟอร์เยอะ
ในเชิงวิชาการของเราเนี่ยนะฮะเวลาเรามานั่งนอนอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนว่าไป
ครับ ครับครับ
อาบน้ำแร่แช่น้ำนมนั่นคือเรื่องของความสวยความงาม
ครับ ครับ
อันนี้อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน
ครับ
โอเคนะ ผลพวงที่ได้จากเรื่องสุขภาพเนี่ยเท่าที่พี่สมควรได้
อ่า
สังเกตการ
ครับคือบางคนเนี่ยเมื่อก่อนมีฝรั่ง
อืม
มาจากเมืองนอกเขาบอกไปรักษาที่อื่นมาไม่หาย
ครับ เออ
ผมก็ไม่อนุญาตให้อาบข้างในเพราะว่าแกเป็น ตุ่มพุพองเต็มเนื้อตัวแต่ผมให้เช่ากางเต็นท์มานอนในป่าเพราะไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นกลางคืนให้มาอาบตรงเนี้ยยืนอาบตรงเนี้ย
อ๋อ เออ
ยืนอาบตรงเนี้ยเออเขาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเขาหาย
กลางนี่เลย อืม อ๋อแปลว่าโรคผิวหนัง
ครับ โรคผิวหนัง
ครับผม
ครับพวกโรคผิวหนังได้และพวกปวดข้อ
อืม
เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเรามาแช่ใช่ป่ะ
อืม
ทำให้เลือดลมเท้าเราเน่ะเป็นศูนย์รวมของประสาท
อ่าฮะ
ให้เลือดลมเดินดี
เลือดลมเดินดี
บางคนอ่าบางคนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย
ครับครับ
มันก็แล้วแต่บางคนนะฮะ
ครับ
ว่าเป็นมากน้อยขนาดไหน
ครับเอาล่ะนั่นคือคำว่าเลือดลมเดินดี
ครับ
มันเป็นเรื่องราวของแพทย์แผน โบราณบ้านเมืองเราก็มาตลอดโดยต่อเนื่อง
โบราณครับถูกต้อง ถูกต้อง
มาถึงวันนี้ถ้าหากผมจะบอกว่า นอกจากจะคำว่าเลือดลมเดินดีแล้วผมบอกว่า
ครับ
ไฟฟ้าในร่างกายซึ่งเป็นไฟฟ้าสถิตเจริญดีจะเดินดีมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
เกี่ยวกับระบบประสาทด้วยที่ว่านี่
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
แปลว่ากำลังคุยอยู่นี่มันพัฒนาสองขั้นตอนนะฮะ
ครับ
แพทย์แผนโบราณบ้านเมืองเรา
ห้า
เลือดลมเดินดี
ครับ
ส่วนมาทางนี้เป็นวิทยาศาสตร์แล้วทีนี้
ครับ
นะคือพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยเกี่ยวเรื่องสุขภาพผมใช้คำว่า Pure Energy for Healthcare ในการที่มาปรับร่างกาย
ครับ
ให้มันเป็นตัวกระตุ้นอีกอันหนึ่งว่าให้ยิ่งทำให้เลือด
ครับ
และลม
ครับเดินดี
เดินดีมากยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับไฟฟ้าสถิตตรงนี้มันจะทำงานเชื่อมโยงกันครับผมผมเรียกว่าภาพแพทย์แผนแบบองค์รวม
ครับ
โอเคนะดีแล้ว เมื่อเวลามาเห็นผู้คนเข้ามาเนี่ย เจ้าของพื้นที่เนี่ยตั้งแต่วันนู้นถึงวันนี้ ดีใจที่ว่าบริการไม่เพียงพอครับ
ก็ ก็ดีใจฮะเพราะว่า อย่างผมเนี่ยเริ่มเริ่มได้มามาอยู่ครั้งแรกเลยปีสองแปดเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวปีสองแปดเราก็มีกำไรขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคนมาเที่ยวปากต่อปากเรื่องการแช่น้ำแร่
อืม อืม อืม
อย่างดูผิวพรรณนะฮะผิวพรรณมันมันจะลื่น
ครับครับครับใช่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  ฮ่าฮ่าฮ่า
สังเกตจับจับน้ำแร่ได้มันจะลื่นเราใช้สบู่ไม่ค่อยมีฟอง
ถูกต้องครับ
ครับ
เมื่อคืนผมก็อาบอยู่เต็มที่เหมือนกันนะฮะตรงนั้น
ครับครับมันเป็นด่าง พี เอช ตั้งแปด
ว้าว พี เอช แปดใช่ไหมทุกหลุมทุกบ่อเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ซัลเฟอร์แคลเซียม
ครับ
อือหือมันมีส่วนมากมายครับ
ครับ
โอเค เอาละถอยหลังเข้ามาในร่มนี้เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้โหถ้าหากว่าถามว่า ในริมจริงๆนะฮะไม่มีต้นไม้เนาะ
ครับ ครับ
ในบ่อเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ
แต่เวลานอกบ่อปุ๊บเนี่ยจะมีต้นหญ้าจะมีต้นไม้อะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยอธิบายได้ไหมครับว่ามัน
ครับ
มันอยู่ได้ยังไงปรับตัวได้ไงอ่ะ
หญ้าเนี่ยมันจะปรับตัว
อืม
แต่ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเจอพวกกำมะถันไปเกาะ คือกำมะถันถ้าเกาะปั๊บมันจะไหม้
อ๋อ
ถ้าโดนแสงแดดไหม้จะเห็นไหมฮะต้นไม้นะฮะ
อ๋อ อยู่ใกล้ๆ
ใบจะทิ้งมาค่ะฮะ
อืม
คือพวกกำมะถันไปเกาะใบจะไหม้
ครับ อืม
แต่หญ้านี่มันจะปรับตัวของมันเอง ครับ
อืม
ก็ละอองมันจะเย็นๆแล้ว
ใช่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 
ครับละอองมันเย็นครับ
พอเวลาผุดมาจากปากบ่อแล้วมันจะเย็นแล้วทีนี้อ่ะ
ครับ ครับครับ
อ๋อ
อันนี้หลุมนี้เจาะลงไปเจ็ดสิบเมตร
โว้
เจาะลงไปนะฮะ
ครับ
แล้วหลุมนั้นสองร้อยแปดสิบสามเมตรแต่เราต่อท่อมาจากข้างนอก
โอ้
ตรงนั้นสองร้อยแปดสิบสามเมตร
โอ้โหจำได้
ความลึก ครับ
จำได้ทุกเซนติเมตรเลยเนี่ยแปลว่าของจริงของแท้
ครับ สองร้อยแปดสิบสามเมตร
อืม
นั่นความดันตั้งสี่บาร์ที่เห็นพุ่งนะฮะสี่บาร์ตัวนี้สองบาร์
โอ้ อ่าฮะ
เราใช้สำหรับไว้อาบคือต่อแทงไว้ตรงนั้นโดยไม่ต้องใช้ปั๊มดันมาขึ้นเลยดันตัวขึ้นมาเอง
อ๋อ
ครับ แล้วเราต่อท่อตัวนี้ไปใช้บ้านพักทางโน้นทั้งหมดเลย
อ๋อ
น้ำเย็นเราก็ใช้น้ำแร่นะฮะคือตัวนี้น้ำร้อนเลยครับปล่อยให้พักก็เป็นเย็น
อ๋อพักก็เป็นเย็น
ครับ แล้วก็สูบไปใช้
ครับผมครับผมครับ
ครับเป็นน้ำแร่ทั้งหมด
ต้องขอบคุณใครเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
คิดว่าจะขอบคุณใครอ่ะอืม
เอ่ อต้องขอบคุณ ทาง ตอนนั้นทางรปช ร่วมกับการท่องเที่ยว
อืม ครับ
ที่เห็นวิสัยทัศน์ว่าต่อไปเรื่องน้ำแร่เรื่องอะไรคนต้องดูแลเรื่องสุขภาพ
ครับผม
ก็เลยก่อตั้งขึ้นมา
โอเคเข้าใจเริ่มขอบคุณตั้งแต่จุดนั้นนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณธรรมชาติ
เออ
อ่าใช่ป่ะ
อ่าที่ให้ไว้
ที่ให้ไว้
ครับ
อ่าเป็นเป็นทรัพย์สินที่ไม่ต้องลงทุนเลย
เพียงแค่มาบริหารจัดการ
อ่าบริหารจัดการครับ
อืม
ต้องขอบคุณธรรมชาติที่ว่าสร้างนั่นมา
โอ
ขึ้นมา
มันมีอีกขอบคุณหนึ่ง
ครับ
ทำไมพวกเราเจ้าค่อยจึงมาอยู่ในแผ่นดินที่เชื่อมั่นว่าอุดมสมบูรณ์
ก็
มันน่าจะขอบคุณใครตรงนั้นเนี่ย
ขอบคุณ พระเจ้าอยู่หัว
เออ
ครับ
เออ
ท่านทรงเล็งเห็น
ครับ
พื้นที่ บริเวณนี้
อืม
ให้เป็นพื้นที่ให้ชาวบ้าน
อืม
มาอยู่คนที่ว่ายากจนอ่ะไม่มีที่ทำกิน
อืม ครับผม
ท่านก็ให้ เจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
อืม
แจกพื้นที่ให้ชาวบ้าน
อ่าฮะ
ได้ทำมาทำกินทำอะไรต่างๆด้วยความเหมาะสม
ด้วยความเหมาะสม ด้วยความสามารถของแต่ละบุคคลในท้องถิ่นนั้นๆ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ให้เหมาะให้เพียงพอว่าไป
และ ทุกวันนี้ก็ลูกหลานที่มาทำงานก็คือลูกหลานในสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดเลย
อ๋อเป็นสมาเป็นสหกรณ์
ค่ะร้านค้าก็เป็นของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมดเลย
อ๋อ
คนนอกไม่ไม่สามารถ นั่นเข้ามาได้ค้าขายได้
โอเคก็แปลว่าบริหารจัดการเรื่องของราคาค่าต่างๆไม่ต้องขูดรีดไม่เอา
ครับครับครับถูกต้อง ครับ
อืม
ก็กำไรส่วนหนึ่งเราก็คืนให้ชุมชน
อืม
บริหารจัดการตำบลบ้านสหกรณ์ไปเลย
อ๋อ
ก็มีกองทุนสวัสดิการของหมู่บ้านด้วยอย่างเวลาใครเจ็บป่วยอะไรต่างๆก็มี
ครับผม อืมอืม
ค่าชดเชยเป็นนอนโรงพยาบาลคืนละสองร้อยอย่างเงี้ย
โอเคเข้าใจตรงกัน
ครับตอนนั้นครับ
ขอบคุณถอยหลังไปอีก
ครับ
ควรจะขอบคุณใครต่อ
อ่า มันถอยหลังไปอีกก็บรรพบุรุษของเรา
อืม อืม เออ
ใช่
ไม่รู้ชั้นไหนชั้นไหนก็ไม่รู้นะ
ครับชั้นไหนชั้นไหนครับบรรพบุรุษ
ผมขอเริ่มคำนี้พอเหมาะไหม
ครับ
ขอบคุณพระเจ้ารามคำแหงมหาราชที่มีภาษาไทยคนไทย
ถูกต้อง
ประเทศไทย
ถูกต้อง
ได้
ครับ
จุดเป็นต้นเริ่มต้นในการสื่อสารให้ผูกรักผูกสามัคคี
ครับ
อยู่ดีกินดีมากบ้างน้อยบ้างตามอัตภาพ
ครับ ใช่ใช่
แต่ทั้งหมดแล้วก็อยู่กันได้
ครับ
ในลักษณะที่อยู่ในท่ามกลางของธรรมชาติเอื้ออาทร
ครับ
แก่ สัตว์โลก
สัตว์โลก
แก่มนุษยชาติ
ครับ
เพียงแต่ว่าบริหารจัดการให้มันเข้าในร่องให้มันไปกันได้
ครับ
นะโดยที่ไม่เอ่อเอาเราเปรียบกัน
เอาเปรียบเอาเปรียบกัน
บูรณาการกัน
บูรณาการกันร่วมกัน
แค่นี้ก็เป็นความสุขมั้งเนี่ย
ต้องครับ
ผมว่านะเนี่ยคือเรื่องราวของธรรมชาติวิทยาครับท่านที่กำลังชมบ้านเรา ดอท ที วี อยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
ขอได้โปรดให้เข้าใจตรงนี้คือธรรมชาติธรรมชาติและเป็นธรรมชาติวิทยาแปลว่ามันเกื้อกูลกันทั้งตัวมนุษย์เราและสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องครับ
งั้นอย่าทำลายธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ชัดเจน
ครับ
ถ้าไม่มีธรรมชาติเหล่านั้นจะอยู่ไม่ได้ซึ่งทุกวันนี้ก็แห้งแล้งกันมากมายก่ายกองเออถามว่า
ครับ ต้อง
ถอยหลังมาเนี่ย
ครับ
มันมี มันมีฟ้ามันมีฝนตกบ้างไหมเนี่ยผ่านๆมานะ
อ่าของเรา
อืม
ก็ปีนี้อาจจะน้อยน้อยไปหน่อย
ฤดูฝนที่ผ่านมาตลอดทั้งฤดูนะฮะน้อยไปหน่อย
ครับครับฮะฮะน้อยไปหน่อย
อืม
เพราะว่า
วัดได้จากอะไร
วัดจากที่ ในตำบลบ้านสะกรจะมีอ่างเก็บน้ำ
เออ
ทุกหมู่บ้านผมจะเช็คดูปีนี้จะถามสมาชิกว่าปีนี้น้ำน้ำในอ่างเก็บน้ำล้นหรือเปล่า
อืม
ล้นสปริงเวย์หรือเปล่า
เออ
แต่ปีนี้ไม่ล้น
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้ประมาณสัก น่าจะหนึ่งในสาม
ไอ้โอ
ครั้บ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสามสิบห้า
ครับไม่เกินไม่เกินสามสิบห้า
ก็ถูกตรงกันทั้งหมดนะฮะในอ่างประเทศไทยเรานะฮะในในเขื่อนต่างๆนะน้ำเนื้อเขื่อน
ครับ ครับ
จะไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าจะมีบ้างก็คือเขื่อนสิริกิติ์
ครับ ครับ
นอกนั้นไม่ถึงสามสิบห้า
ครับ
ถามว่า นับจากวันนี้วันที่สิบสอง
สิบสอง
ธันวาห้าแปดนะ
ธันวา ครับ
คิดว่าน้ำที่มันผ่านมาเมื่อรอบฝนปีที่แล้วเนี่ย จะใช้ได้อีกนานเท่าใดประมาณโดยประมวลโดยคอมมอนเซนส์สามัญสำนึกเนี่ย
ผมว่านะประมาณไม่เกินไม่เกินสามเดือน
มกราคมกุมภามีนา
ครับ
เกินวันนั้นถ้าหากว่ามีน้ำมันยุ่งเลย
ครับ ครับ ยุ่งฮะ
ตายเกินกว่าเขียด
ครับ
ยกเว้นสถานที่นี้มันมีน้ำตลอดอยู่แล้วเนาะ
ถ้า ของเรานี่คือเราสำรวจแล้วนักธรณีสำรวจว่าเป็นน้ำเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว เป็นน้ำธรรมชาติที่ว่าซึมตก ซึมจากชั้นผิวดินลงไปผ่านแร่ธาตุอะไรต่างๆไปเจอหินร้อน
อืม อืม
และเดือดขึ้นมาใช้เวลาประมาณสิบห้าปี
อืม จึงจะเห็นเป็นเช่นนี้
จึงจะเห็นเป็นเช่นนี้ครับ
อ๋อ
ครับ ก็ถึงถามว่าทุกวันนี้กระทบต่อพวกแล้งนะตรงของเราไม่กระทบ
ครับ
แต่ถ้าแล้งติดต่อกันสิบห้าปีอาจจะกระทบ
มีสิทธิ์หมด
มีสิทธิ์หมดครับ <laughs>
<laughs> เอาละนับถอยหลังไปนะจากวันนี้นะสิบสองธันวานะครับถอยหลังไปมีฝนตกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งธันวา ที่แห่งนี้สถานที่นี้
ก็ตกเมื่อวันที่จำไม่ได้นะจะได้ห้าหกเจ็ดหรือเปล่านะ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ฮือฮามากนะ
มันตก ตกฮะตกสองวัน
โอ้สองวันซ้อนกันติดกันเลย
ครับ
น้ำไหลถึงขั้นนองไหมครับ
น้ำไหล ที่นี่นองครับที่นี่นอง
ถึงขั้นนองใช่เหรอ
ครับ
ว้าว
นอง
ถ้าเอาตุ่มมากลางกลางแจ้งเนี่ยผมว่ามัน
อาจจะเต็มนี่แหละ <laughs> ครับ
อ่า นะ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  เอาทรงกระบอกมาวางกลางแจ้งเนี่ยอาจจะเต็มก็ได้
ครับ ครับ
โอ้โห สุดยอดมากนะครับถือโอกาสเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย
ครับ
ผมเองผมกำลังมีภารกิจหนึ่งที่จะทำให้ ฝนตกในฤดูฝนในฤดูร้อนเอาโทษฤดูหนาวกับฤดูร้อน
ครับ
นะ ในวันเวลาและสถานแห่งนี้นะครับ
ครับ
ก็ มีภารกิจตรงนี้ผมเริ่มทำฝนเนี่ย ด้วยหลักการทางด้านวิทยาศาสตร์ฝนธรรมชาตินะฮะ
ครับ
ด้วยหลักการวิทยาการด้านวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ นะฮะทีนี้เมื่อเวลาผมทำแต่วันที่แปดพฤศจิกา
ครับ
ที่กรุงเทพมหานคร ฝนมันก็ตกเรื่อยนะฮะกรุงเทพนะฮะมาถึงวันนี้เวลานี้ผมก็เคลื่อนที่มาทำอยู่ที่ อบต.สันป่ายาง
อ๋อ
อำเภอแม่แตง
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
จุดนั้นถือว่าเป็นจุด ที่ต้องปฏิบัติการตรงนั้นนะฮะเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา
ครับ
ถึงวันที่หนึ่งธันวา
อืม
ฝนก็ตกหลังจาก หนึ่ง สาม สี่ ห้าธันวามา
ครับ
เป็นที่ฮือฮากันมากณวันนั้นณวันนั้นจะมีฝนตกตั้งแต่ยะลาถึงถึงเชียงใหม่เลยครับ ตะวันออกก็เหมือนกัน มากันแบบโอ้โห วินาศสันตโลคนเดินทางจะรู้ฮะเพราะเดินทางคืนกันจะเดินทางจากกรุงเทพไปยังตะวันออก
ครับ
ก็ตก
ตก
ขึ้นเหนือก็ตกตลอด
ครับ
อะไรกัน ขออนุญาตเถอะ บุญของแผ่นดินกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ที่มี ที่มีฝนตกในฤดูหนาวซึ่งโอ้โห
ครับ
แล้วร้อนปีหน้านี้ก็ตั้งความหวังร่วมกันนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้จริงนะขอสังเกตนะพี่สมควรสังเกตนะว่า
ครับ ครับ
ก่อนสิ้นเดือนธันวาเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าฝนมันตกมาสองล็อตใหญ่
ครับ
นะเหมือนกับที่ สามสี่ห้าที่ตกเมื่อผ่านผ่านมา
ครับ
ถ้าตกมาสองล็อตใหญ่ มกราคมกุมภามีนาเมษาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีน้ำในประเทศไทย
ครับ
เชื่อมั่นครับ
ครับ
นะก็กลายเป็นว่าโอเค อ่าเอาว่า ไทยช่วยไทยขจัดภัยแล้งก็แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะไทยช่วยไทย
ครับ
ขจัดภัยแล้ง
ครับ
ที่มันจะเกิดขึ้นในแผ่นดินสยามแห่งนี้นะ ก็ แล้วแต่ว่าใครคิดยังไงเนาะ
ครับ
ถามว่าฝนเนี่ยมันมาอย่างไรมันมาแค่นี้เองครับ
ครับ
เครื่องมือผมมีอยู่แค่นี้เอง
อืม
เป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย ประหลาดและมหัศจรรย์มากนะ
อืม
เพียงแค่ผมฉายแสงไปเนี่ย
ครับ
คอยดูนะพี่นะครับ
ครับ
พี่อยู่พื้นอยู่ในพื้นที่โดยตรงเนี่ย
ครับ
ก็จะได้รู้ว่า อย่างแค่นี้ดูไฟแป๊บใช่ไหม
ครับ ครับ
แค่นี้ครับแค่นี้ฮะปฏิกิริยามันเนี่ย มันจะไปก่อไอน้ำในบรรยากาศที่สูงสุดในแนวตั้งเนี่ย
อืม ครับ
มันจะค่อยๆทยอยลงมาทยอยมาทยอยมามาเกิดความหนาแน่นที่เรามองเห็นมองไปเนี่ยก็จะเป็นเมฆ
อืม ครับ
ถ้าขึ้นเครื่องบินก็จะมองเห็นเมฆ ต่ำกว่าเครื่องบิน
อืม ครับ
นะเป็นแพเลยแหละครับเพราะฉะนั้น
อืม
พอเวลาเป็นเมฆปุ๊บถึงเวลา เกิดมันควบแน่นเขาเรียกว่าปริมาณน้ำในอากาศเขาเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกความชื้นสัมผัส
ครับ
ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยฝนนั้นตกลงมาที่ไม่ต้องไปทำอะไรมัน
อืม
ไม่ต้องเลยเพราะธรรมชาติเขาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเป็นเช่นที่ว่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงมาเน้นหนักครับว่าธรรมชาติวิทยานี่น้อยคนครับที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
อืม ครับ
เมื่อเรามารู้กันอยู่ตรงนี้แล้วก็พยายามสื่อสารให้เกิดความรู้สู่ความเข้าใจซึ่งกันและกันคำว่าธรรมชาติธรรมชาติไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่า ธรรมชาติ
ครับ
ยกเว้น ยกเว้นอะไรรู้ไหม เออนึกสิฮะ สิ่งที่เหนือธรรมชาติคืออะไรรู้ไหม เอามาจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ชาวโลกจะเรียกว่าพระเจ้า
อืม
ชาวพุทธจะเรียกพระพุทธเจ้า
ครับ
<laughs> เออ
พระพุทธเจ้า
เออ
พระเจ้า
เออ
ครับ
เออ เออพอไหวไหม
ครับ
สองคำนี้พอที่จะแมทช์กันได้เนาะ
อืม ครับ
ไม่มีปฏิบัติไม่มีปฏิปฏิยาต่อต้านกันเลยกันเลย
ครับ
เชื่อมโยงกันโดยตลอดแต่ผมจะเรียกว่าพลังงานที่บริสุทธิ์ ผมเรียกคำนี้ แล้วก็นี่ฮะพลังงานที่บริสุทธิ์มันจะออกไป ผ่าน สมการของไอไอน์สไตน์ให้ไปกับชาวโลก E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง อธิบายได้หมดแจ่มแจ้งชัดเจนเพราะฉะนั้นนาทีนี้ก็มาถึงว่าเอ้ยธรรมชาติที่ว่ามันจะแห้งแล้งต่างๆนั้นเนี่ยมันจะแปรผันผันปรวนมามันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ซึ่งผมก็นำสู่สากลอยู่เวลานี้นะครับ
ครับ
ก็พยายามอยากให้ผู้คนได้รู้กันทั่ววันทั่วเมืองทั่วโลกด้วย
อืม
ก็พยายามทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ของใหม่ครับในศตวรรษนี้
ครับ
นะก็ถือโอกาสว่าในการเดินทางผมมาเนี่ยบอกไว้เลยว่าผมกำลังอยู่ในภารกิจที่ต้องทำให้ฝนตกทั่ว
อืม
บ้านทั่วเมือง
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือเท่านั้นนะครับ โปรดสังเกต ให้สังเกตจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็จะรายงาน
ครับ
นะว่ามันจะมีฟ้ามีฝนมี ลมพายุต่างๆมาจากนอกประเทศก่อนหรอก
ครับ
นะฮะแล้วจะมาอะไรต่างๆในบ้านเมืองเราเสร็จแล้วจะมีฝนตกด้วย นั่นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจาก
อืม
ผมใช้คำว่า อบต.สันป่ายาง
ครับ
เป็นศูนย์ปฏิบัติการ
อืม
นะสันป่ายางโมเดลประมาณนั้นทีนี้ส่วนที่ผมมาสันกำแพงที่ว่าคือมาแนวราบ
ครับ ครับ
นะจะต้องเคลื่อนที่ไปทำจุดนั้นจุดนี้ให้มันคละคลุ้งกันผมไปจะไปหมดอ่ะนะทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่
อืม ยิ่งยิ่งตัวนี้มีความชื้นในอากาศด้วย
เหรอใช่ใช่แต่นี่คือความชื้นในอากาศถูกต้องครับนี่แหละครับ
<chuckles> ครับ
นี่ฮะดูให้ดีครับทันทีกำลังชนรถเนี่ยปลายที่มันมันจะเชื่อมโยงกันตรงนี้ฮะระหว่างอากาศใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้างบนจริงๆน้ำทั้งหมดมันจะลงมาจากบน
อืม ครับ
อ่า เห็นไหมไอ้แค่นี้ตามลำพังที่เราเข้าใจกันดีนะครับว่าฝนเกิดได้อย่างไรเอาเกิดจากไอ้น้ำอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ผวยพุ่งไปลอยไปก่อตัวเป็นกลุ่มตกมาเป็นฝนจะรู้แค่อยู่ตรงเนี้ย แต่ผมกลับไปรู้เกินไปกว่านั้นอีกทีหนึ่ง น้ำฝนจะมาจากนู่นจุดต่อเชื่อมระหว่าง อากาศกับอวกาศจุดนั้นนะฮะในคำสอนพุทธศาสนาเรียกว่าสระอโนดาต
อืม
มาจากสระตรงนั้น
ครับ
นะโอเคนะแล้วมันจะเลื่อนต่ำมาเรื่อยตามฤดูกาลมันนะทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยมันช้าเพราะว่า
ครับ
มันต้องมาคือคือฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันแห้ง เห็นไหม
ครับ
ต้องเพิ่มปริมาณไอน้ำในอากาศให้มากขึ้น ก็แปลว่าเอาชนะความแห้ง
ใช่ครับ
ยังไม่พอนะ
ครับ
ต้องเอาชนะความร้อนของดวงอาทิตย์อีก
อืม
แปลว่าคู่ต่อสู้ผมมีอยู่สองอย่าง
ความแห้งแล้ง
<laughs> ความแห้งอากาศกับความร้อนของดวงอาทิตย์
ครับ ความร้อนของดวงอาทิตย์
นะ
ครับ
นี่คือข้อต่อสู้ผมในการทำฝนธรรมชาติได้เกิดขึ้นตามหลักการวิธีการทางด้านวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์ล้วนๆครับ
อืม
แต่ทั้งหมดก็อธิบายได้หมดแล้วนะ
ครับ
ทำได้หมดเลยก็คอยดูนะพี่นะสมควรนะ
ครับ
ขอให้ทำหน้าที่บูรณาการตามเจตนารมณ์ของที่บอกว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเอ่อโทษทีกระทรวง
ครับ ครับ อ่า ไอ้ กระทรวง
พัฒนามนุษย์
อ่า
พัฒนาสังคม
ความมั่นคง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เออขอให้ใช้คำว่ามนุษย์เป็นหลัก
ครับ
นะพี่อยู่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เริ่มต้นเป็นผู้ที่เป็นแกน
ครับ ครับ
ใครต้องการความรู้เล็กน้อยก็เข้ามาตรงนี้
ได้ครับได้
ไม่ต้องวิชาการเกินเหตุเกินปัจจัย
ครับ
นะอันนั้นเรื่องของเขาเรื่องเราดูแลพื้นที่
ครับ
จัดสรรบริการ ให้ตรงกับเจตนารมณ์สหกรณ์หมู่บ้าน
ครับ
นะเพื่อที่จะให้พัฒนาในอาณาบริเวณนี้ให้เกิด
ครับ
ขจรกระจายให้กว้างขวางใหญ่โตและเป็นที่พึ่ง
อืม ของ
ของใครแต่ใครต้องมาจัดตาอากาศหรือว่าจะมา
ถูกต้อง
แก้ไขเรื่องของสุขภาพร่างกาย
ครับ
ในเรื่องของผิวพรรณธัญญาหาร
ครับ
ความจริงผมก็ทำได้หมดแล้วนะ
อืม
ผมจัดการ เอช ไอ วี เอดส์ได้นะครับ
ครับ
บอกให้ทราบไว้ เอส แอลอี
อืม
สบายมากด้วย
อืม
นะ
ครับ
อำเภอกับพาเนี่ยแต่ยังไม่คุยกับกรอบนั้น
อืม ครับ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะแตกประเด็น
แต่ประเด็น <laughs> เอา
เออ
เอาทีละประเด็นเนาะ
เออไกรสอนพรหมพิทักษ์บ้านเรา
<chuckles> ครับ
ดอท ที วี
ครับ
ถ้าจะให้ดีนะฮะ
ครับ
มันมีไลน์นะเขาเรียกว่า ไลน์ ไอ ดี
อืม
ในการที่เข้าสู่รู้ ไลน์ ไอ ดี ยี่สิบสองจุดเจ็ด
อืม
นะก็จะมีเรื่องนี้มีการรายงานฝนตกเพื่ออาสาสมัครทั่วประเทศไทยว่าฝนตกจุดนี้ยังไงก็รายงานเข้ามาสู่นี้แล้วก็จะบูรณาการจะประเมินทีนึง
อืม มีหลายกลุ่ม
ครับว่ารายกลุ่มไม่กลุ่ม
อ๋อ
แล้วก็ทำงานพวกนี้ทั้งหมดมีแต่มือเปล่า นะใช้สองมือเปล่าจะเป็นทำฝนก็สองมือเปล่าเนี่ยครับนี่เห็นเห็นเนี่ยครับ
ครับ แม่น
หรือจะเป็นรักษาผู้คนสุขภาพร่างกายก็สองมือเปล่าเช่นเดียวกันครับ
อืม
มามาถึงยุคนี้แล้ว
ครับ
นะยุคที่ผมพยายามบอกว่านี่เหรอสิ่งที่ พระพุทธเจ้าไปล่วงรู้
ครับ
ทั้งหมดจึงมาบอกชาวโลกเรียกว่าตรัสรู้ได้โดยชอบด้วยพระองค์เอง
ครับ
สองพันกว่าปีมาแล้ว ยังไม่มีใครพูดจาอย่างนี้ได้ชัดแจ้ง ผมเชื่อมั่นนะฮะ
ครับ
ผมว่าผมพูดจาชัดเจนนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องราวของธรรมชาติ
ครับ
ครับเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาสอนเรื่องธรรมชาติได้เนียนที่สุด
ครับ
เนียนมากครับ นะ เนาะ
ครับ
แต่เหนือกว่าธรรมชาติก็คือเรื่องอีกอันนึงจิตศาสตร์
ครับ
อืมกายใจจิตเราเนี่ยนะพี่นะ เอานะ ขอให้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์และบริบูรณ์
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ใดก็ตามที่เจตนารมณ์เอาไว้ให้ขอเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานครอบครัวบริวารคิดสิ่งใดก็ขอให้มันควบคุมให้เกิดสันติสุขร่วมกันทั้งทั้งสันกำแพงและอื่นๆ
ครับ
ทั่วประเทศไทยและถ้าเป็นไม่ได้ทั่วโลกได้ยิ่งดี
ถูกต้องเพื่อมนุษย์
นะนะ โอเคนะเอาล่ะครับท่านที่กำลังชมที่เคารพครับผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบอีกครั้งนึงนะครับว่า เรื่องราวที่มันเป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยฮะเห็นไหมครับอืม เห็นไหมครับต้นไม้ใบหญ้า ครับ ก็ได้รู้กันอยู่แค่นี้ก็น่าจะเป็นการพอนะขอยุติการรายงานวันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นภารกิจปฏิบัติการ ทำให้น้ำฝน นะ เกิดขึ้นมาในฤดูหนาวหรือฤดูร้อนในปี สองห้าแปดกับห้าเก้า ต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าบ้านเมืองเราต้องการสิ่งนี้มากณวันเวลาและสถานที่นี้ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณมาก